สวัสดีค่ะใหม่นะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ กับเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามีผลกระทบอะไรบ้าง ใช่ค่ะ หลายๆ คนคงเจอผลกระทบกันมานะคะ ใหม่ก็เป็นหนึ่งนั้นนะคะ ใหม่ก็คือเปิดร้านเสริมสวยนะคะ เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแล้วก็เป็นช่างด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ต้องโดนผลกระทบเต็มๆอย่างแน่นอนค่ะ เพราะโดนสั่งปิด สองถึงสาม รอบนะคะ ก็คือรอบหนึ่งก็ประมาณ สอง เดือน เดือนกว่านะคะ ที่ไม่ได้เปิดเนาะ ก็โดนเต็มๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราทำงานไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ใหม่จะบอกสำหรับโควิดที่ผ่านมานี้นะคะ จะบอกเลยค่ะว่าขอบคุณมันมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ที่มันได้ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ต้องดราม่านะคะ นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของใหม่เลยค่ะ เพราะถ้าไม่มีมันไอ้เจ้าโควิดเนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ใหม่ก็จะไม่มีวันได้เรียนรู้ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ใหม่อะได้ละเลยไปเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้น ทางรัฐบาลให้ใหม่ได้เปิดร้านนะคะ ใหม่จะบอกเลยค่ะว่าธุรกิจของใหม่ยอดขายของใหม่เติบโตขึ้นถึง สาม เท่าเลยนะคะ สาม เท่าตั้งแต่เคยเปิดร้านมานะคะ คือไม่เคยได้ทำยอดขายได้ขนาดนี้เลย แต่หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมหัศจรรย์มากเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะใหม่ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ ที่ในช่วงเวลาที่ใหม่ได้หยุด ได้หยุดพักงาน เพราะว่าใหม่เป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีเวลาพักค่ะ เพราะว่าเป็นช่างเองด้วยเนาะ ก็ทำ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 แต่งานค่ะ ซึ่งคนเรานะคะ ทำอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ใช้แรงไม่ได้ค่ะ มันต้องใช้ความคิด ใช้สมอง ใช้วิธี ใช้หลักการ ใช้ทุกๆอย่างเลยค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ใหม่ได้เรียนรู้ระหว่างที่หยุดพักโควิด คือร้านปิด ไม่มีอะไรทำ ก็เลยได้เรียนรู้เพิ่มเติมหาความรู้ต่างๆใหม่ๆขึ้นมา จนพัฒนาร้านพัฒนาทีมพัฒนาทุกอย่างทำให้ยอดขาย ยอดขายโตขึ้นถึง สาม เท่าค่ะ คือแบบ Amazing มากๆเลยค่ะ เคล็ดลับของใหม่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่ลงมือทำค่ะ ทำจริงๆค่ะ ทำอย่างเดียวใหม่เป็นคนที่ทำมาตลอดเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทำอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ผล มันไม่เกิดผลนะคะ มันต้องมีวิธีการกระบวนการและการวางแผนและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ นี่คือวิธีที่ใหม่ใช้มาที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่เลยค่ะ ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เลยค่ะ ที่มันได้ผลนะคะ บอกเลยค่ะทำค่ะ ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่รู้ว่าผลมันดีหรือเปล่า มันจะสำเร็จหรือเปล่า เราได้แค่คิด แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็คือแค่คิด แต่ถ้าเราทำคือเราจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าทำแล้วไม่ดีทำใหม่ค่ะ ลองใหม่ค่ะ ทำแล้วไม่ดีอีกก็ทำใหม่ค่ะ ทำอีก ทำจนกว่ามันจะดี มันจะใช่นะคะ ซึ่งใหม่ทำมาตั้งนาน ทำมาเยอะมาก ซึ่งวันนี้มันให้ผลแล้วชัดเจนนะคะ วิกฤตคือโอกาสค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะมองมันคือวิกฤตหรือมองว่ามันคือโอกาสนะคะ อยู่ที่มุมมองของเราค่ะ ซึ่งผลลัพธ์วันนี้ที่ใหม่ได้มันมานะคะ ใหม่ภูมิใจมากๆนะคะ ไม่ใช่สำหรับแค่ตัวใหม่นะคะ รวมถึงทีมงานของใหม่ทุกคน ซึ่งทีมงานของใหม่เป็นทีมเล็กๆนะคะ มีกันแค่ห้าคนนะคะ สี่ถึงห้า คน แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับวันนี้คือมันเกินการคาดหมายมากๆ ซึ่งใหม่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน เป็นช่างเสริมสวยเหมือนกัน เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกัน หรือเป็นธุรกิจอื่นๆ อาชีพอื่นๆนะคะ มาอยากจะบอกเลยนะคะว่าขอให้ทุกคนน่ะอย่าท้อนะคะ ขอให้ทำนะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็เดินตรงไปที่เป้าหมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าถอยโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองเท่านั้นที่เป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าใหม่มีวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรแบบไหนยังไงแล้วคิดยังไงนะคะ